สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะเทเลย
เทเลย ยกขึ้นแล้วก็เทเลย
เทเบิดเลย เทเลย
สิหมดคลิปเวลาก่อน
ผลไม้หวานๆวันนี้กราบสาธุบุญนะคะ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ท่านเมตตานะคะ ให้อ้วนด้วนนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟกันเลย กินฝั่งไหน ไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปเนินโน้น เดินตามเดินตามตามไปตามไปตามไป กับสาธุบุญบารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวพังลำดวนนะคะ ตลอดมานะคะ วันนี้ผลไม้หวานๆให้อ้วนนะคะ อ้อยนะคะ กล้วยสับปะรด โอ้หิวโหยละมั้งนี่ ใจเย็น เออ หกแล้วจะเก็บแล้วไม่เก็บด้วยนะ เอาไว้ <laughs> เอาไว้ก่อน เอาไว้เล็ม <laughs> ทีหลัง เอ้า เพิ่งเลิกงานมาถึงบ้านนะคะ วันนี้อาบน้ำมาตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ ดำจั๊วๆเลย อาบน้ำมาดำจั๊วๆเลยนะคะ เนี่ยอาบน้ำมาแบบเลี่ยมมากนะคะ แต่มาถึงก็โปรยดินแล้วนะคะ ไม่ทัน ดินเต็ม เต็มหัวเต็ม เริ่มเต็มหลังแล้วนะคะ คำใหญ่เกิน หกหมดแล้ว บรรยากาศสดชื่นยามเย็นนะคะ เลิกงานมาเนาะนะคะ พ่อควานแม่ควานก็เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟ ต้นสับปะรดนะคะ เสิร์ฟ หญ้านะคะ ให้ได้ทานนะคะ รถไฟมารถไฟมา แมงเหรออ้วน สะบัดขาหลังไปมานะคะ ยืนเยอะไปเปล่าอ้วน <laughs> อารมณ์ไหนนะคะวันนี้ เบิ่งเขา อารมณ์ไหนฮะวันนี้อารมณ์ไหน ค่ะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญบารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะกับขอบพระคุณคุณพ่อวัดนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ครอบครัวพังลำดวนเสมอมานะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่ความสิริมงคลนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ บุญบารมีที่ท่านได้เมตตาน้องช้างนะคะ ก็ขอให้กลับไปตอบแทนพระคุณท่านเป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ